สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้เราหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะกินข้าวแลงแล้วเรามากินบักมี่กันบักมี่มันมีอยู่สองอย่างเนาะพี่น้องบักมี่อบแห้งเขาแปรรูปมากับบักมี่สดเรามาลองว่าตัวใดสิแซ่บเนาะอันนี้สำหรับกล้วยเองเด้อสำหรับกินแก้วเองเด้อตอนนี้เราจะลองกินบักมี่สดก่อนเนาะอืมรสชาติจะหอมหวานนุ่ม
คิดเอาตัวใดแซ่บกว่า ตัวธรรมชาติและและตัวทอดตัวใดแซ่บกว่ากัน
วันนี้เราลองกินสดก่อนเนาะ
แต่หอมที่สุดในโลกเลยแซ่บ
เพื่อแซ่บคนละแบบพี่น้องตัวนี้ก็กรอบๆหวานๆออกหวานๆเนาะพี่น้องเนาะมันมันหวานแบบปรุงแต่งอันนี้หวานแบบธรรมชาติถือว่าผ่านพี่น้องผ่านผ่าน